เรื่อง การใช้ประโยชน์จากพลังงาน พลังงานทดแทนและทรัพยากร จัดทำโดย นายเมธาโตกราน นางสาวมุทิตาอยู่ดอนไพร นางสาวปนัดดาโพเยน นำเสนอ อาจารย์เกศรินทร์ ยะโหนด ศกร.ตำบลโคกขาม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร แบบทดสอบก่อนเรียน ข้อ 1 พลังงานทดแทนหมายถึงอะไร กอไก่ น้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้จากหิน ขอไข่ พลังงานที่นำมาใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง คอควาย พลังงานที่มนุษย์สร้างขึ้นมา งองู พลังงานที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ข้อ 2 ข้อใดคือพลังงานสิ้นเปลือง กอไก่ ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ นิวเคลียร์ ขอไข่ น้ำ ก๊าซธรรมชาติ นิวเคลียร์ คอควาย แสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล งองู ไฮโดรเจน ก๊าซธรรมชาติ หินน้ำมัน ข้อ 3 ข้อใดคือพลังงานหมุนเวียน กอไก่ ไฮโดรเจน ก๊าซธรรมชาติ หินน้ำมัน ขอไข่ น้ำ ก๊าซธรรมชาติ นิวเคลียร์ คอควาย แสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล งองู ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ นิวเคลียร์ ข้อ 4 ข้อใดเป็นแหล่งพลังงานทดแทนที่ใหญ่ที่สุด และมีปริมาณมากที่สุด กอไก่ นิวเคลียร์ ขอไข่ น้ำ คอควาย แสงอาทิตย์ งองู ไฮโดรเจน ข้อ 5 ข้อใดเป็นพลังงานทดแทนที่ใช้เชื้อเพลิงน้อยที่สุด แต่ให้พลังงานความร้อนออกมามากที่สุด กอไก่ ชีวมวล ขอไข่ นิวเคลียร์ คอควาย แสงอาทิตย์ งองู ไฮโดรเจน ข้อ 6 การเปลี่ยนรูปพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้า ต้องอาศัยอุปกรณ์ใดในการเปลี่ยนรูปพลังงาน กอไก่ เทอร์โมมิเตอร์ ขอไข่ มอเตอร์ คอควาย อินเวอร์เตอร์ งองู ไดนาโม ข้อ 7 การเชื่อมต่อระบบโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ทำหน้าที่อะไร กอไก่ เปลี่ยนรูปพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า ขอไข่ เก็บประจุไฟฟ้า คอควาย ชาร์จแบตเตอรี่ งองู ดูดรังสีดวงอาทิตย์ ข้อ 8 การเชื่อมต่อระบบโซลาร์เซลล์ตัวเก็บประจุไฟฟ้าคืออุปกรณ์ใด กอไก่ อินเวอร์เตอร์ ขอไข่ สายไฟ คอควาย ดวงอาทิตย์ งองู แบตเตอรี่ ข้อ 9 พลังงานในข้อใดที่ไม่ใช่พลังงานที่ถูกปล่อยออกมาจากกระบวนการทางนิวเคลียร์ กอไก่ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ขอไข่ พลังงานความร้อน คอควาย พลังงานแสง งองู พลังงานไฟฟ้า ข้อ 10 การอาบกัมมันตภาพรังสีแก่เมล็ดพันธุ์พืช เพื่อทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งใด กอไก่ โครโมโซมในเมล็ด ขอไข่ ขนาดของเมล็ด คอควาย สีของเมล็ด งองู ระยะเวลาการงอก เฉลยแบบทดสอบก่อนเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การใช้ประโยชน์จากพลังงานพลังงานทดแทนและทรัพยากร สาระสำคัญ การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติมีลักษณะเช่นเดียวกับการใช้ประโยชน์จากพลังงานและพลังงานทดแทนต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อจำนวนหรือปริมาณการใช้และจำนวนที่จะลดลงยังต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติประกอบด้วยพืชพันธุ์ สัตว์ป่าและป่าไม้ดินน้ำอากาศพลังงานและแร่ธาตุซึ่งอยู่ในรูปแบบทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ สาระการเรียนรู้ที่ 1. การใช้ประโยชน์จากพลังงานและพลังงานทดแทน 2. การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ 1. การใช้ประโยชน์จากพลังงานและพลังงานทดแทน การใช้ประโยชน์จากพลังงานทั่วไปและพลังงานทดแทนมีอัตราส่วนการใช้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากมีความต้องการใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้น จากภาคครัวเรือนภาคอุตสาหกรรมการผลิตการขนส่งและการให้บริการด้านต่างๆ การใช้ประโยชน์จากการใช้พลังงานทั้งสองประเภท ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมโดยทั่วไปมีดังต่อไปนี้ 1.1 การใช้ประโยชน์จากพลังงานทั่วไป พลังงานประเภทที่ใช้แล้วหมดไปได้แก่ถ่านหินน้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สธรรมชาติและนิวเคลียร์โดยทั่วไปเรียกว่าการใช้ประโยชน์จากพลังงานที่เป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม หรือพลังงานที่ได้จากฟอสซิลต่างๆ การใช้ประโยชน์จากพลังงานเหล่านี้มักจะใช้กันมากที่สุดในอุตสาหกรรมต่างๆ ได้แก่โรงงานผลิตไฟฟ้าโรงงานผลิตสินค้าและการให้บริการต่างๆ เนื่องจากเชื้อเพลิงที่ได้จากการใช้พลังงานประเภทต่างๆ เหล่านี้สามารถจัดหาได้โดยทั่วไปดังนี้ 1.1.1 การใช้พลังงานจากถ่านหิน 1.1.2 การใช้พลังงานจากน้ำมันเชื้อเพลิง 1.1.3 การใช้พลังงานจากแก๊สธรรมชาติ 1.1.4 การใช้พลังงานจากนิวเคลียร์ 1.2 ความหมายและความเป็นมาของพลังงานทดแทน การใช้ประโยชน์จากพลังงานทดแทนหรือพลังงานทางเลือกได้รับความนิยมมากขึ้น ในภาคส่วนต่างๆของสังคมโดยมีการพัฒนาและส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานทางเลือกอย่างต่อเนื่อง 1.2.1 ความหมายของพลังงานทดแทนการแบ่งประเภทและการให้ความหมายของพลังงานต่างๆ สามารถแบ่งได้เป็นพลังงานศักย์พลังงานจลนำพลังงานแสงพลังงานเสียงพลังงานไฟฟ้าพลังงานทางเคมีและพลังงานความร้อนแต่การแบ่งของพลังงานที่นำมาใช้ประโยชน์ตามความหมายของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมได้แก่พลังงานทดแทนหรือหมุนเวียนและพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป 1.2.2 ความเป็นมาขององค์การใช้พลังงานทดแทน เพื่อเป็นการลดการใช้พลังงานแบบดั้งเดิมลงเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้จากผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมต่างๆ จึงมีการมองหาพลังงานทางเลือกใหม่ และพลังงานหมุนเวียนที่จะนำมาใช้ทดแทนกับจำนวนปริมาณสำรองตามธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด เนื่องจากการใช้พลังงานดั้งเดิมส่งผลกระทบต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมและมีข้อจำกัดในการใช้ในอนาคต พลังงานทางเลือกที่จะนำมาใช้ทดแทนเหล่านี้ ได้แก่พลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์ลมน้ำชีวมวลและความร้อนใต้พิภพโดยมีความต้องการที่จะต้องวิจัยและพัฒนาเพื่อปรับปรุงพลังงานทางเลือกและวิธีการที่จะนำมาใช้และได้ประโยชน์จากพลังงานโดยตรงต่อไป 1.3 ความสำคัญของการใช้ประโยชน์จากพลังงานทดแทน การใช้ประโยชน์จากพลังงานทดแทนต่างๆ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ และต่ออนาคตของประเทศไทยดังนี้ 1.3.1 ความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ การใช้พลังงานทดแทนจึงมีความสำคัญต่อการเป็นอยู่ของมนุษย์ดังนี้ 1. ด้านเศรษฐกิจ 2. ด้านสังคม 3. ด้านสิ่งแวดล้อม 4. ด้านสาธารณูปโภคพื้นฐาน 1.3.2 ความสำคัญต่ออนาคตของประเทศไทย เป็นการช่วยให้ประเทศมีความมั่นคง ด้านพลังงานลดการสูญเสียเงินตราต่างประเทศ และลดการพึ่งพาพลังงานนำเข้าจากต่างประเทศ รวมถึงช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อนและเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มีราคาเพิ่มสูงขึ้น 1. ลดการพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศ 2. ลดปัญหาภาวะโลกร้อน 3. เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร 1.4 การใช้ประโยชน์จากพลังงานทดแทนต่างๆ การใช้ประโยชน์จากพลังงานทดแทนต่างๆ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานชีวมวล พลังงานจากขยะ และพลังงานความร้อนใต้พิภพจะต้องทำวิจัยและพัฒนาเพื่อปรับปรุง การบริหารจัดการพลังงานทดแทนอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำมาเป็นทางเลือกในการใช้ประโยชน์จากพลังงานหมุนเวียนโดยตรงมีรายละเอียดดังนี้ 1.4.1 การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 1. การผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ 2. การผลิตความร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ 1.4.2 การใช้พลังงานน้ำ 1. พลังงานน้ำตก 2. พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง 1.4.5 การใช้พลังงานจากขยะ 1. การฝังกลบขยะเพื่อผลิตแก๊ส 2. เตาเผาขยะ 3. การผลิตแก๊สเชื้อเพลิงจากขยะชุมชน 4. การย่อยสลายแบบไม่ใช้ออกซิเจน 1. การบำบัดขั้นต้น 2. การย่อยสลายแบบไม่ใช้ออกซิเจน 3. การบำบัดข้อนหลัง 5. การผลิตเชื้อเพลิงจากขยะ 6. พลาสมาอาร์ค 7. การแปรรูปขยะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง 1. การแปรรูปพลาสติกเป็นเชื้อเพลิง 2. แก๊สชีวภาพจากขยะอินทรีย์ 3. ขยะเชื้อเพลิง 4. พลังงานความร้อน 1.4.6 การใช้พลังงานความร้อนใต้พิภพการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานความร้อนสามารถแบ่งได้เป็น 3 ประเภทได้แก่ 1. โรงไฟฟ้าที่ใช้ระบบไอน้ำร้อน Dry Steam Power Plant 2. โรงไฟฟ้าที่ใช้ระบบน้ำร้อน Flat Steam Power Plant 3. โรงไฟฟ้าที่ใช้ระบบ2วงจร Binary Cycle Power Plant 1.4.7 การใช้พลังงาน 1.4.8 การใช้พลังงานทางเลือกอื่นๆ 2. การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วยแหล่งกำเนิดของทรัพยากรธรรมชาติทั้ง 7 ลักษณะได้แก่พืชพันธุ์และสัตว์ป่าป่าไม้ดินน้ำอากาศพลังงานและแร่ธาตุต่างๆ การใช้ประโยชน์ของมนุษย์ที่มีต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในแหล่งต่างๆ มีดังนี้ 2.1 การใช้ประโยชน์จากแหล่งพืชพันธุ์และสัตว์ป่า พืชพันธุ์และสัตว์ป่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติอันมีค่ายิ่งของประเทศชาติและของโลก ชนิดหนึ่งที่อำนวยประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ วิทยาการและรักษาความงามตลอดจนคุณค่าตามธรรมชาติที่ได้สร้างเอาไว้การใช้ประโยชน์จากแหล่งพืชพันธุ์และสัตว์ป่าประกอบด้วยพืช สัตว์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ดังนี้ 2.1.1 การใช้ประโยชน์จากพืช 2.1.2 การใช้ประโยชน์จากสัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยง 2.1.3 การใช้ประโยชน์จากกลุ่มสิ่งมีชีวิตอื่นๆ 2.2 การใช้ประโยชน์จากป่าไม้ ป่าไม้ก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงแม่น้ำลำคลองหนองบึงและสัตว์ป่าซึ่งใช้ประโยชน์จากแหล่งป่าไม้ที่มีต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย เนื่องจากป่าไม้เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรการเกิดพืช และสัตว์ป่าป่าไม้ช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์และเกิดความชุ่มชื้น ช่วยปรับสภาพบรรยากาศให้มีความสะอาดบริสุทธิ์และปลอดภัยเป็นแหล่งต้นน้ำลาธารและป่าไม้ ยังเป็นแหล่งปัจจัยสี่คือแหล่งผลิตที่อยู่อาศัยแหล่งอาหารเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรครวมทั้งเป็นที่อยู่อาศัยของพืชพันธุ์สัตว์ป่าเป็นแนวป้องกันลมพายุและช่วยลดมลพิษทางอากาศ 2.3 การใช้ประโยชน์จากดิน ดินประเภทต่างๆที่มีอยู่โดยทั่วไปมีประโยชน์ต่อมนุษย์ สิ่งมีชีวิตอื่นในระบบนิเวศและการเป็นที่อยู่อาศัยของสังคมมนุษย์ ได้แก่ประโยชน์ต่อการเกษตร เช่นเป็นแหล่งผลิตอาหารสร้างการเจริญเติบโตให้พืชเพื่อเป็นอาหารในการบริโภค ประโยชน์ต่อการเลี้ยงสัตว์เช่นเป็นแหล่งอาหารสำหรับพืชและหญ้าที่ขึ้นอยู่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด เช่นงูแมลงและปลวกประโยชน์ต่อการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเช่นที่ตั้งของเมืองและบ้านเรือนประโยชน์ต่อการเป็นแหล่งเก็บกักน้ำ เช่นหินกรวดทรายตะกอนและบ่อน้ำทำให้มนุษย์มีน้ำสำหรับบริโภคในการดำรงชีวิต 2.4 การใช้ประโยชน์จากน้ำ การเติบโตของพืชสัตว์และมนุษย์ต้องอาศัยน้ำในการดำรงชีวิตประจำวัน เช่นน้ำดื่มและน้ำใช้ในครัวเรือนการใช้น้ำด้านอุตสาหกรรมเช่นการถลุงเหล็กและการผลิตสินค้าการใช้น้ำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเช่นสระว่ายน้ำและพายเรือในสวนสนุกการใช้น้ำเป็นเส้นทางคมนาคมและการขนส่งทางในพอเช่นเรือโดยสารการใช้น้ำเป็นพลังงานเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเช่นเขื่อนและการใช้น้ำในการเกษตรต่างๆเช่นการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์นอกจากนี้ยังดำรงไว้ซึ่งความสมดุลของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเช่นระบบนิเวศต่างๆ 2.5 การใช้ประโยชน์จากอากาศ อากาศและชั้นบรรยากาศต่างๆ มีความสำคัญต่อมนุษย์และสิ่งมีชีวิต นอกจากความต้องการอากาศเพื่อการหายใจแล้ว อากาศยังช่วยปรับอุณหภูมิบนพื้นผิวโลกไม่ให้สูงหรือต่ำมากจนเกินไปเพื่อให้สิ่งมีชีวิตต่างๆ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยในช่วงเวลากลางวันความร้อนจากดวงอาทิตย์จะถูกอากาศที่ห่อหุ้มโลกรองรับไว้บางส่วนส่งผลให้ความร้อนลดลง และช่วยป้องกันอันตรายจากรังสีและอนุภาคต่างๆ ที่มาจากภายนอกโลกนอกจากนี้ยังนำมาใช้ในการสื่อสารได้ด้วย 2.6 การใช้ประโยชน์จากพลังงาน พลังงานที่ใช้แล้วหมดไปเช่นถ่านหินน้ำมันปิโตรเลียมและพลังงานนิวเคลียร์และพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไปหรือพลังงานทางเลือก เช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำและพลังงานชีวมวลสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆในชีวิตประจำวันของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ โดยมีการแปรรูปเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ตามความเหมาะสมกับความต้องการของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศต่างๆ ซึ่งอาจอยู่ในรูปของพลังงานเคมี และพลังงานความร้อนที่ได้รับจากพลังงานของ 2.7 การใช้ประโยชน์จากแร่ธาตุ การนำแร่ธาตุมาใช้ประโยชน์ของมนุษย์มีอยู่ด้วยกันหลายลักษณะ เช่นการใช้ประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรมต่างๆ การใช้ทำเครื่องใช้หรือเครื่องประดับ การใช้ในการก่อสร้างอาคารและบ้านเรือน การใช้เป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนและพลังงานไฟฟ้า และการใช้เป็นส่วนประกอบขององค์การผลิตสินค้าต่างๆ เช่นวัตถุดิบวัสดุและอุปกรณ์ต่างๆ และยังสามารถนำแร่ธาตุต่างๆ ส่งออกไปขายยังต่างประเทศเพื่อนำเงินตราที่ได้มาพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศ สรุป การใช้ประโยชน์จากพลังงานทั่วไป ได้แก่ถ่านหินน้ำมันเชื้อเพลิงแร่ธาตุและนิวเคลียร์สามารถทดแทนด้วยการใช้พลังงานทดแทนต่างๆ เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ลมน้ำชีวมวลแก๊สชีวภาพและขยะการนำพลังงานทดแทนประเภทต่างๆ มาใช้ประโยชน์ด้านพลังงานความร้อน พลังงานไฟฟ้าและเชื้อเพลิงต่างๆ จะช่วยให้การใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ดีก็ว่าการใช้พลังงานแบบดั้งเดิมการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อม ได้แก่พืชพันธุ์สัตว์ป่าป่าไม้ดินน้ำอากาศพลังงานและแร่ธาตุสามารถนำมาใช้สำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์ การสร้างที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและทำยารักษาโรคเพื่อให้มนุษย์มีทรัพยากรอย่างพอเพียงต่อความต้องการใช้ทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมรอบๆการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ จึงต้องคำนึงถึงความจำเป็นและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ แบบทดสอบหลังเรียน ข้อ 1 ข้อใดเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์กอไก่ ปฏิกิริยาลูกโซ่และปฏิกิริยาห่วงโซ่ ขอไข่ ปฏิกิริยาฟิชชันและปฏิกิริยาฟิวชัน คอควาย ปฏิกิริยานิวเคลียร์1และปฏิกิริยานิวเคลียร์2งองู ปฏิกิริยาธาตุหนักและปฏิกิริยาธาตุเบา ข้อ 2 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับปฏิกิริยาฟิชชันกอไก่ เกิดจากการใช้อนุภาคนิวตรอนหรืออนุภาคอื่นยิงไปที่นิวเคลียสของธาตุหนัก ขอไข่ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ซึ่งเกิดจากนิวเคลียสธาตุเบามา หลอมรวมกันเป็นนิวเคลียร์ที่หนักกว่า คอควาย เกิดจากการใช้อนุภาคนิวตรอนหรืออนุภาคอื่นยิงไปที่นิวเคลียสของธาตุเบา งองู ปฏิกิริยานิวเคลียร์ซึ่งเกิดจากนิวเคลียสธาตุหนักกว่า หลอมรวมกันเป็นนิวเคลียร์ที่เบากว่า ข้อ 3 ปฏิกิริยาฟิวชัน ฟิวชัน คือ กอไก่ เกิดจากการใช้อนุภาคนิวตรอนหรืออนุภาคอื่นยิงไปที่นิวเคลียสของธาตุหนัก ขอไข่ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ซึ่งเกิดจากนิวเคลียสธาตุเบามา หลอมรวมกันเป็นนิวเคลียร์ที่หนักกว่า คอควาย เกิดจากการใช้อนุภาคนิวตรอนหรืออนุภาคอื่นยิงไปที่นิวเคลียสของธาตุเบา งองู ปฏิกิริยานิวเคลียร์ซึ่งเกิดจากนิวเคลียสธาตุหนักกว่า หลอมรวมกันเป็นนิวเคลียร์ที่เบากว่า ข้อ 4 ขบวนการฟิชชันนิวตรอนอิสระนี้จะไปชนนิวเคลียสอื่นของยูเรเนียมก็จะเกิดฟิชชันต่อไปเรียกว่า กอไก่ ปฏิกิริยาฟิชชัน ขอไข่ ปฏิกิริยาฟังก์ชัน คอควาย ปฏิกิริยาลูกโซ่ งองู ปฏิกิริยาฟิวชัน ข้อ 5 การนำพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ประโยชน์จะใช้อยู่2ทางคือ กอไก่ ใช้ในการทำลายซึ่งมีอำนาจมหาศาลเช่นการขุดคลองการระเบิดหินการทหาร ขอไข่ ได้จากฟิวชั่นในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ซึ่งจะใช้ประโยชน์ในการผลิตพลังงานไฟฟ้า คอควาย ใช้ในการสร้างสิ่งที่ก่อในเกิดประโยชน์ด้านกีฬา งองู ถูกทั้งข้อ 1 และ 2 ข้อ 6 ข้อควรระวังในการใช้พลังงานนิวเคลียร์ กอไก่ รังสีที่แผ่ออกมาจากธาตุกัมมันตรังสี เมื่อผ่านสิ่งมีชีวิตทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ขอไข่ รังสีที่แผ่ออกมาจะทำให้สิ่งที่เป็นโลหะหลอมเหลวเกิดการเปลี่ยนแปลง คอควาย การทิ้งกากสารที่มีกัมมันตรังสี ถ้าทำไม่ระมัดระวังจะทำให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตในบริเวณนั้น งองู ถูกทั้งข้อ 1 และ 3 ข้อ 7 การป้องกันในการใช้พลังงานนิวเคลียร์ข้อใดผิด กอไก่ ให้ใช้ในระยะเวลาสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอไข่ ให้อยู่ห่างแหล่งกำเนิดหรือบริเวณธาตุกัมมันตรังสีให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คอควาย เนื่องจากขณะที่เกิดพลังงานนิวเคลียร์จะมีรังสีออกมาด้วยไม่ควรใช้เครื่องกำบัง งองู การทำงานเกี่ยวกับนิวเคลียร์ต้องมีเครื่องมือวัดรังสีเพื่อรู้ปริมาณรังสี เพื่อป้องกันอันตรายจากรังสี ข้อ 8 ข้อใดต่อไปนี้เป็นการกำจัดกากกัมมันตรังสีที่ดีที่สุด กอไก่ เร่งให้เกิดการสลายตัวเร็วขึ้นโดยใช้ความดันสูงมากๆ ขอไข่ เผาให้สลายตัวในอุณหภูมิสูง คอควาย ใช้ปฏิกิริยาเคมีเปลี่ยนให้เป็นสารประกอบอื่น งองู ใช้คอนกรีตตรึงให้แน่นแล้วฝังกลบใต้ภูเขา ข้อ 9 รังสีใดที่นิยมใช้ในการอาบรังสีผลไม้ กอไก่ รังสี X ขอไข่ รังสีแกมมา คอควาย รังสีบีตา งองู รังสีแอลฟา ข้อ 10 ข้อใดเป็นเซลล์ไฟฟ้าปฐมภูมิ กอไก่ แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ ขอไข่ แบตเตอรี่รถยนต์ คอควาย ถ่านไฟฉาย งองู ถ่านชาร์จ เฉลยแบบทดสอบหลังเรียน